รู้พวกนี้มันถูกหรือเปล่าอย่างเนี้ยมีแต่ ความรู้ประดิษฐ์เนี่ย AI ประดิษฐ์มันประดิษฐ์ให้เราแล้วเราก็จะเสพเอาแบบนั้นเลยโดยที่เราไม่ได้มีการ วิเคราะห์พิจารณาว่ามันถูกต้องดีงามหรือไม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมันก็ต่างกัน จากอารมณ์ในยุคนั้นสมัยนั้นที่จะต้องมีการติวเข้มในการอ่านหนังสืออย่างหนักเพื่อเข้าสอบเพื่อเข้าวัดความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็การจะต้องควบคุมอารมณ์ทั้ง IQ ก็ต้องมีทั้ง EQ ก็ต้องมีเนี่ยคือพูดง่ายๆก็คืออย่างน้อยก็คือคุณภาพความคิดความอ่านก็มีค่อนข้างเยอะแต่พอเด็กในปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าการควบคุมอารมณ์ไม่มีนะคะมารยาทอย่างเงี้ยในความที่จะอยู่ในชั้นเรียนเนี่ยก็จะไม่มีนะคะ จะกล้าแสดงมากขึ้นนะคะจะกล้าแสดงอารมณ์มากขึ้นกล้าเรียกร้องมากขึ้นนะคะจนบางทีที่ยโสธรามองเห็นก็บางทีก็เลยขอบเขตเลยความเป็นนักศึกษาไปเลยความเป็นนิสิตเลยความเป็นขอบเขตระหว่าง นักเรียนนักศึกษากับครูบาอาจารย์ที่ บางทีควรต้องให้ความเคารพมากบางทีควรให้ มีการแสดงกิริยามารยาทที่งดงามนะคะควรอ่อนน้อมอย่างเนี้ยก็จะแสดงความกร่านอะไรอย่างเงี้ย มากนะครับไม่ใช่ว่าในยุคนู้นไม่มีนะมีเหมือนกันคนขี้ดื้ออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน ดังนั้นแรงบันดาลใจที่อาจารย์อยากจะเข้าเรียนนั้นก็คือว่า เราเนี่ยนะคะในยุคนั้นเนี่ยความคิดมันแคบนะคะความคิดมันแคบโลกมันแคบนะคะได้อยู่ในพื้นที่สมมติว่าเราอยู่ในที่ที่หนึ่งเราก็มองว่าที่เนี่ยดีที่สุดแล้วแต่จริงๆโลกนี้มันกว้างขวางมากมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ยโสธราเนี่ยอยากเรียนอยากเปิดโลกทัศน์อยากรู้ว่า เขาเรียนอะไรเขาพูดอะไรกันแล้วเขาสอนอะไรกันแล้วเวลาเขารู้เรื่องน่ะเขารู้เรื่องกันแบบไหน และวิธีการเตรียมตัวของยโสธราในการเข้ารั้วมหาลัยเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะมีแต่ภาวะความกลัวและก็ความกดดันแต่ที่จริงๆแล้วควรปรับตัวมากกว่าอย่างเช่นเวลาเราเข้าไปในรั้วมหาลัยเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการสอบนะอย่างเงี้ยนะฮะยโสธราก็จะไปที่ห้องสมุดซึ่งห้องสมุดที่มหาลัยเนี่ยเยอะมากนะคะมี2ชั้น แล้วก็เป็นหนังสือที่แบบหลายหมื่นเล่มเลยทีเดียวนะคะก็อาจารย์ก็จะเข้าไปอ่านนะคะไปอ่านในสิ่งที่เรายังไม่รู้อย่างเช่น พระพุทธศาสนาคืออะไรศาสนาคืออะไรศาสนาสากล คืออะไรนะศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูเป็นแบบไหนใครเป็นศาสดามีคำสอนอย่างไงอย่างเงี้ย ที่กำเนิดที่ไหนและวันสำคัญมีวันอะไรบ้าง แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีอัตลักษณ์ identity ของเขาคืออะไร เราก็จะพยายามอ่านพยายามจด แต่สมัยนั้นก็สเปะสปะนะ ก็ไม่ได้มา อันนี้ที่เราพูดเนี่ยเราพูดในฐานะเราจบ ด็อกเตอร์แล้ว มันผ่านกระบวนการคิดกระบวนการเขียนกระบวนการขีดการเขียนมา มันผ่านกระบวนการคิดมาอย่างมากมายนะคะ อย่าง ตบซ้ายตบขวาละจนได้มาเป็นการพูดแบบนี้ แต่ในยุคนั้นนะคะ มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ มันอ่านมั่วเนาะ อ่านมั่ว แต่เราก็อ่าน เพราะว่าเราอยู่ในรั้วมหาลัย อาจารย์เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก แต่เพื่อนก็ชวนไปเล่นอยู่เรื่อย ชวนหนีเรียนอยู่เรื่อยนะ เพราะว่าเป็นสังคมของรั้วมหาลัยเนาะ มันก็จะมีคนหล่อ มีคนสวยอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะติดสาวบ้าง ติดหนุ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะไปกินไปเที่ยวไปอะไรต่างๆ หนังสือนะคะ ก็ไม่ค่อยอยากอ่านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็จะเป็นอีกสังคมหนึ่ง ก็โดยส่วนมากแล้วนะคะ ยโสธราก็จะมีแต่ความกลัวว่า เอ๊ะ เราจะมีเงินจ่ายค่าเทอมไหม แล้วเราจะหาเงินจากไหนมาจ่ายค่าเทอม ใน ระยะเวลาอันใกล้เนี่ย เวลา1เทอมผ่านไป 2-3 เทอมผ่านไป เราจะมีตังค์จากไหน เราต้องทำงานอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็คือความกดดัน และความกลัวก็คือว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเรียนจบไหม เพราะว่าเราไม่ได้มีรถ เราไม่ได้มีรถเรือพอที่จะส่งเสียเราไป เวลาจะไปจะต้องเดินทางไปยังไง เพราะว่าจากที่อาจารย์พักอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็ที่มหาลัยเนี่ยมันห่างกันประมาณ 7-8 โล นะฮะอาจารย์ต้องเดินไปทั้ง 7-8 โล แล้วก็ทั้งเดินกลับก็เป็น 10 กว่าโลนะต้องเดินไปเดินมาตลอดระยะเวลา 4 ปี คิดดูว่าอาจารย์เดินไปเรียนตลอดระยะเวลา 4 ปีว่ามันเหนื่อยขนาดไหนมาเดินกลับมาก็อาจจะถึงทุ่มหนึ่งนะคะ เลิกเรียน 4 โมงเย็นแล้วก็อาจ จะเดินบ่อยขึ้น มันก็จะรู้ทางลัดเนาะ ลัดตรงนู่นลัดตรงนี่บ้างอะไร ฝนตกก็ร่มก็ต้องกางไปละ รองเท้าก็ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็สู้ชีวิตจริงๆนะ สู้ชีวิตจริงๆพอเรามาอยู่ในปี 3เนี่ยก็เริ่มมีมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เริ่มมีมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปนู่นไปนี่ ก็ชีวิตก็สะดวกขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือ เส้นทางนะคะการเรียนในรั้วของมหาลัย ซึ่ง ยโสธราก็ได้ถ่ายทอดอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็เล่าเรื่องจริงอย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ได้บอกไว้เลยว่าความรู้สึกของเราเนี่ยกลัว นะคะแต่สิ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตนเองก็คือเราต้องการที่จะเปลี่ยน ชีวิตของตัวเองจากที่มันเป็นอยู่โดยการตั้งความสงสัยว่าเนี่ยเราเคยอยู่แบบนี้มานานแล้ว เราเคย จบมาแล้วเราก็อยู่แบบนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนลองไปหาอะไรใหม่ๆทำลองไปเรียนรู้ลองไปเดินเข้าไปในรั้วมหาลัยซิดูซิว่าเขาสอนอะไร เราจะต้องไปทำตัวยังไงเราจะต้องไปวางตัวแบบไหนเราจะต้องไปวิ่งเต้นดิ้นรนทำเอกสารทำรายงานยังไงมันก็จะเริ่มมีการพิมพ์หนังสือพิมพ์อักษรเริ่มการเขียนรายงานเริ่มการแต่งกระทู้เริ่มการขยายความเริ่มการวิเคราะห์วิจารณ์วิพากษ์อย่างเงี้ยซึ่งคำเหล่านี้เราไม่รู้จักมันเลยนะคะว่าอะไรคือวิเคราะห์อะไรคือวิจารณ์อะไรคือวิพากษ์นะคะข่าวร้อนมันเป็นยังไงข่าวแต่ละวันมันคืออะไรแล้วเวลาข่าวที่ออกมาเนี่ย เราก็เล่นเชื่อไป 100% เลย ยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ AI เข้ามาก็ยังเชื่อว่าเป็นภาพจริงเพราะว่ามันเหมือนกับความคิดของเราการรู้เห็นของเรามันยังอยู่ในกรอบแคบๆนะคะมันยังอยู่ในที่แคบๆที่มันยังไม่ได้เห็นอะไรมากกว่านี้นะคะแต่พอเราเริ่มเห็นว่าโอ้ AI มันสร้างได้แล้วก็ <coughs> ขยับเคลื่อนให้ได้เหมือนคนอย่างเงี้ยทำให้ภาพวาดมีชีวิตอย่างเงี้ยเราก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีอยู่จริงๆแต่จริงๆนะมันเกิดจาก AI แต่ถ้าในยุคทุกวันเนี่ยเขาก็จะมองออกว่านี่คือ AI สร้างนี่คือเป็นภาพลวงตาอย่างเนี้ยมันไม่ใช่มันเอาอะไรกับพวกนี้ไม่ได้เพียงแต่ว่าเขาสร้างให้เกิดความรู้สึกใน ให้เราได้รับรู้ในภาพนี้ให้มันมีชีวิตให้เราพอที่จะสามารถสื่อความหมายในภาพภาพหนึ่งได้แล้วก็เอามาเป็นประโยชน์บางอย่างได้แต่การเชื่อนะมันควรที่จะต้องเลือกที่จะ เชื่ออย่างเนี้ยอย่างเช่นเราเห็น AI ที่ทำช้างอย่างเงี้ยค่ะวิ่งขึ้นต้นไม้ซึ่งธรรมดาเนี่ยช้างมันไม่ส